ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะท่านผู้ชมที่สิบห้านะมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชมครับวันนี้เช้านี้นะก่อนที่ผมจะเดินทางไปงานประกวดพระเครื่องนะครับเดี๋ยวผมมีวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งนะท่านผู้ชมเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอ่าเป็นการทำอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีรายละเอียดมีรูปแบบของทางวัดจัดสร้างเอาไปเลี่ยมใหม่นะตอนนี้นะครับแล้วก็มีที่จะมาแบ่งปันเพิ่มเติมนะท่านผู้ชมจะเป็นรูปอของวัดรัตนชัยนะครับรูปนั่งหลังฉากตะวันแบบนี้นะท่านผู้ชม ผมเคยทำให้ชมไปแล้วในคลิปหนึ่งนะครับอลองไปหาย้อนดูนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับว่าตอนนั้นนะผมทำไปนะมีคนเข้ามาดูเท่าไหร่นะครับประมาณ สามพัน สี่พัน คนนะท่านผู้ชมนะ และนี่คือคลิปที่ผมเคยทำลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับมีคลิปที่ฝากตนเป็นศิษย์กับหลวงพ่อนะครับแล้วก็คลิปของรูป หลวงพ่อกวยนั่งหลังฉากตะวันที่ออกวัดรัตนชัยหรือว่าวัดจีนนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นรูปพิธีจตุรพิธพรชัยปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับท่านผู้ชมตอนนั้นผมทำไปเนี่ยคนดู สี่พัน กว่านะผมไม่พอนะครับที่จะมาแบ่งปันแล้วผมก็เดินทางกลับไปที่วัดครับนี่คือรูปแบบของที่วัดนำรูปภาพที่เหลืออยู่นะครับไปใส่กรอบแบบนี้นะท่านผู้ชมแล้วก็มีเครื่องหมายที่เขียนไว้ข้างบนนะครับเขียนว่าวัดรัตนชัยนะครับวงเล็บจีนนะเสาห้าแบบนี้เป็นรูปแบบที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับแล้วก็แบบนี้ครับเป็นรูปแบบที่สองมีทั้งหมดสามแบบนะท่านผู้ชมเขานำไปใส่กรอบใหม่ครับท่านผู้ชมครับรูปแบบจะเป็นแบบนี้แล้วเพิ่มเติมก็คือนำสายสิญจน์ในพิธีพุทธาภิเษกในพิธีจตุรพิธพรชัยปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนำมาใส่ลงไปด้วยแล้วบางบางอันบางชิ้นบางบานจะมี เป็นดอกไม้ดอกไม้ในพิธีใส่ลงไปด้วยครับท่านผู้ชมครับมีด้วยกันสามแบบแบบนี้เนื้อหาใจความแต่ละแบบเป็นเช่นไรนะท่านผู้ชมครับอันนี้เพิ่มเติมมาที่เป็นโค้ดที่สังคติกับโค้ดยันกันปืนที่อยู่ทางซ้ายมืออันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะท่านผู้ชมครับที่ผมไม่ได้นำเสนอไปในคลิปที่แล้วส่วนรายละเอียดการจัดสร้างใครเป็นผู้ปลุกเสกบ้างหรืออะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมไปหาชมได้ในคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่ผมขึ้นให้ดูตรงหน้านะอันนี้คือรูปแบบที่วัดทำนะครับท่านผู้ชมครับ ได้นำรูปทั้งหมดนะที่เป็นแบบนี้สามแบบนะครับเอาไปใส่กรอบใหม่เอาก็เขียนตาวัดรัตนชัยเป็นวัดจีนนะครับที่ทำเองนะท่านผู้ชมไปบูชาที่วัดเนี่ยห้าร้อยบาทนะครับท่านผู้ชมครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะว่าจะเหลืออยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูให้นะถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการนะครับส่วนวันนี้ นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวย้ายเข้ามาตรงนี้หน่อยนะเมื่อสักครู่นะตรงข้างนอกเสียง เสียงมันไก่มันเยอะไปหน่อยนะท่านผู้ชมเอาละท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมมาอยู่ตรงนี้เอาแบบนี้ครับวันนี้ที่ทำออกมานะครับเป็นชุดนี้นะเพื่อที่จะมาบอกนะครับท่านผู้ชมครับว่าเออผมมีอีกชุดหนึ่งนะครับที่ท่านที่พลาดโอกาสไปในคลิปแรกนะครับที่ติดต่อมาแล้วผมแล้วผมบอกว่าหมดแล้วนะเอางี้มีชุดนี้ให้อีกหนึ่งชุดนะครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเพียงพอกับความต้องการของอ่าท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับแต่ใครไวใครได้ไปแล้วกันนะครับผมมีเป็นแบบเดียวนะแบบนี้นะครับที่เป็นแบบ original ที่ยังไม่ได้เลี่ยมนะครับเป็นรูปแบบที่มียันกันปืนตรงนี้นะท่านผู้ชมครับนี่นี่ยันกันปืนเป็นโค้ดตอกอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรูปนั่งหลังฉากตะวันแบบนี้นะครับในพิธีเสาห้าจตุรพิธพรชัย ครั้งที่สองครับท่านผู้ชมนานวันมันยิ่งจะหายไปหมดแล้วนะท่านผู้ชมครับ ใครมีโอกาสเก็บได้รีบเก็บก่อนนะช่วงนี้นะครับผมบอกไว้แบบนี้ดีกว่านะ และเผื่อท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาใหม่เลยมาในคลิปนี้อยากเห็นลายน้ำเดี๋ยวผมส่องลายน้ำให้คลิปที่แล้วก็บอกกันอยู่นะว่าไม่เห็นลายน้ำนะ อ่านี่แบบนี้ นี่ซูมได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวส่องกันยังไงดี อ่าให้จดจำลายน้ำนะท่านผู้ชมรูปแบบนี้นะครับก็มีลายน้ำเช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมมีเม็ดสีเหมือนกันดูแววตาหลวงพ่อนะครับดูใบหน้าของหลวงพ่อชัดๆนะท่านผู้ชมนะ นี่นะครับแบบนี้นะครับโอ้โหนี่นี่แบบนี้เลยผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเดี๋ยวผมลองขยายดูนะ ว่าจะเห็นยันลายเส้นไหม นี่นะครับ นี่ ให้เข้าไปแบบนี้เลยนะอ่านี่ท่านผู้ชมเห็นลายน้ำไหมเห็นลายน้ำที่ขึ้นไหม นี่นะครับแล้วก็มีเม็ดสีด้วยนะท่านผู้ชม อยากส่องให้เห็นจะๆจริงๆนะ แต่ผมซูมมันเยอะไปหรือเปล่านะครับนี่นะ เดี๋ยวพยายามจะทำนิ่งๆให้และให้จับโฟกัสให้ได้นะครับ เราจะได้เห็นไปด้วยกันนะผมก็อยากเผยแผ่บารมีหลวงพ่อด้วยนะครับนี่นะท่านผู้ชมเอาละถ้าแบบนี้เดี๋ยวต้องขึ้นกล้องให้เห็นกันจะๆเลยเผื่อท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามานะเพิ่งเข้ามาชมในคลิปนี้นะครับแต่ถ้าเกิด ให้ดีนะผมว่านะท่านต้องกลับไปชมที่คลิปที่แล้วด้วยนะครับจะได้เห็นรายละเอียดต่างๆแต่ส่วนอันนี้นะครับ มีท่านผู้ชมบอกมาเหมือนกันนะว่า นี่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  ท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นลายน้ำไหมที่ตรงสังกติ เห็นลายน้ำที่ตรงใบหน้าหลวงพ่อไหมอ่านี่แบบนี้นะมีท่านผู้ชมคอมเมนต์บอกผมนะครับว่าเออช่วยลงกล้องให้ดูทีนะครับนี่ผมเอามาให้ติด ชิดนี่เลย เอาให้เห็นกันให้ได้นะ อยากเผยแผ่บารมีหลวงพ่อไปด้วยกันครับนี่ค่อยๆดูไปนะเห็นไหมท่านผู้ชมลายน้ำนี่วิ่งนี่เห็นไหมวิ่งวิ่งทั่วทั้งองค์นะทั้งภาพนะนี่ท่านผู้ชมครับนี่เป็นแบบนี้เห็นไหมอันนี้ตรงหัวเข่านะครับนี่ตรงหัวเข่าหลวงพ่อแล้วก็มีเม็ดสีเห็นไหมครับ เม็ดสีนะท่านผู้ชมนะไม่ใช่ดำมืดตื้อนะนี่ตรงนี้ก็มีนะครับเป็นเม็ดสีออกมานะ โอ้โหแบบนี้ครับชัดเจนวันนี้นะเอาละเอาละลงกล้องให้เห็นนี่นี่นี่ ตรงนี้ก็มีนะท่านผู้ชมนะ ลายน้ำเนี่ยขึ้นทั่วทั้งหมดนะนี่เห็นไหมครับตรงแขนหลวงพ่อนะไล่ลงมานะครับจีวรฝั่งซ้ายมือนะนี่นี่เห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชมขึ้นแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับนี่ปีหกสามนะนี่ปีหกสามนะแล้วก็ตรงนิ้วมือหลวงพ่อนี่ไหมชัดเจนนะครับไม่ใช่มืดไปเลยนะนี่เห็นไหมเห็นนิ้วอะไรชัดเจนหมดนะท่านผู้ชม คือแบบเนี้ยอยากให้เก็บนะท่านผู้ชมผมดูคลิปแรกได้เลยนะผมพูดไว้นะว่าอยากให้เก็บอยากให้มีไว้นะครับแล้วนำไปเลี่ยม ท่านผู้ชมครับ ผ่านมาปีสองปีนะครับตอนแรกยังพอมีเหลืออยู่เยอะนะที่วัดยังพอมีนะครับแต่ตอนนี้นะท่านผู้ชมล่าสุดที่ผมไปนะครับเมื่อ ประมาณ ธันวานะกำลังจะปีใหม่อะไรประมาณนี้นะครับบางส่วนเนี่ยหมดหมดไปแล้วนะแต่ที่วัดอ่ะ เปิดให้บูชาอยู่นะพร้อมเลี่ยมแบบนั้นนะเลี่ยมสีส้มๆที่ผมขึ้นให้ดูนะห้าร้อยบาทนะท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดนะครับจะบูชาได้ห้าร้อยแล้วก็มีมีแบบที่เขามาที่วัดแล้วเขาก็แบบไลฟ์เลยก็มีนะผมได้พูดคุยกับพระอาจารย์นะครับ เขา ไลฟ์กันตรงที่ตู้ก็มีนะตอนนั้นเจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบนะท่านผู้ชมจะขึ้นพันเอานะตอนนั้นนะครับแล้วคนก็ต้องการนะเป็นของอของขวัญของฝากเอาไปฝากญาติมิตรเอาไปฝากเจ้านุงเจ้านายได้หมดนะท่านผู้ชมเราก็เลยน้อยลงไปเหลือน้อยลงไปเหลือน้อยลงไปนะจนผมกลับไปอีกครั้งหนึ่ง บางรูปนั้นหมดลงไปแล้วนะท่านผู้ชมครับไม่มีเหลือแล้วนะ ส่วนตอนนี้นะครับผมก็คิดว่า ก็น่าจะ มีไม่มากนะท่านผู้ชมนะยังไงถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับก็ติดต่อผมได้นะครับส่วนตัวผมเองที่ผมจะมีแบ่งให้ก็เป็นแบบนี้นะเป็นแบบ standard นะไม่ได้เลี่ยมครับผมเคยทำออกมาครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นโอ้โหคลิปนั้นมีคนชมไป สี่พัน กว่านะนี่เป็นเป็นโค้ดนะที่เขาตอกกันไหมนี่เกือบจะเกือบจะทะลุเหมือนกันแล้วนี่ บางทีก็มีตอกตื้นบ้างตอกแรงบ้างนะอันนี้น้ำหนักมือคนนะท่านผู้ชมครับ นี่เราผมให้ดูไปเรื่อย ท่านผู้ชมที่เข้ามานะ สี่พัน กว่าคนนะที่ชมคลิปอ่ะแล้วลองคิดดูนะถ้าคนละบานสองบานเนี่ยผมไม่พอนะตอนแรกผมมีอยู่ผมก็นึกว่าผมก็นึกว่าจะเพียงพอนะครับ ต่อคนที่เขาศรัทธานะเริ่มสายศรัทธาแต่ทำไปทำมานะไม่พอนะครับแล้วผมก็แบบไม่รู้แล้ว มาเจออีกชุดหนึ่งนะท่านผู้ชมเอาละชุดนี้ตอนแรกกะว่าจะเก็บไว้นะครับแต่ทำไปทำมาก็มีมีหลายท่านนะยัง ไอ ดี ไลน์มาหาผมอยู่นะครับผมก็เลยถือโอกาสนี้แล้วกันเปิดชุดนี้อีกหนึ่งชุดนะครับถ้าหมดชุดนี้ คิดว่าน่าจะเป็นที่เรียบร้อยครับเพราะผมก็เก็บไว้ใช้เองบ้างนะตอนนี้นะครับผมบูชาตั้งแต่ผมเริ่มบูชานะท่านผู้ชมอันนี้เกิดเหตุอัศจรรย์จริงๆผมอยากให้ทุกท่านนะครับได้ลองเอาไปลองเอาไปบูชานะลองไปสัมผัสอาราธนาหลวงพ่อตั้งประลัมพิธีแบบผมก็ได้นะครับในคลิปที่ผมทำไว้ให้นะหาวันเหมาะๆที่เราสะดวกก็ได้นะครับแล้วก็ตั้งดอกไม้ธูปเทียนนะแล้วก็มีน้ำเปล่าน้ำลิโพ มีขนมจีนมีขนมมีอ่าของหวานประมาณนี้นะครับจุดธูปบอกหลวงพ่อฝากตนเป็นศิษย์หลวงพ่อก่อนก็ได้นะครับตั้งแต่วันนั้นมานะผมชีวิตก็โอเคนะครับดีขึ้นการทำมาหากินนะครับหลวงพ่อให้นะครับอยากจะนำมาแบ่งปันท่านผู้ชมที่เป็นที่รักของผมอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วผมก็มีโอกาสได้เดินทางไปที่วัดโคสิตารามแล้วนะครับไปกราบที่ตักของหลวงพ่อไปกราบที่รูปปั้นของหลวงพ่อที่วัด เราก็ไปบอกขอเป็นศิษย์หลวงพ่อที่วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับชุดนี้ผมก็เลยอยากนำมาแบ่งปันอีกหนึ่งครั้งนะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่พลาดไปนะครับก็อ่าได้ชุดนี้แหละครับ อ่าผมจะรวมค่าจัดส่งไปให้ด้วยเลยนะราคาไม่ได้แพงมากจับต้องได้ท่านผู้ชมเอาไปเอาไปบูชาเถอะครับ ผมบอกตรงๆนะใครไวใครได้นะครับแล้วก็อาจจะมีท่านผู้ชม เก่าๆอ่ะที่เขาตกค้างอยู่เขาน่าจะมาเก็บไปอีกนะผมก็จึงนำเรื่องราวมานำเสนอในวันนี้ตอนเช้านะครับก่อนที่ผมจะเดินทางไปงานประกวดพระเครื่องนะเดี๋ยวสักครู่ผมจะเดินทางไปงานประกวดพระเครื่องแล้วนะครับก็เลยนำเป็นวิดีโอชุดนี้ในตอนเช้าของวันอาทิตย์มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนนะครับอ่าแล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนรีบนะผมบอกเลยรีบมานี่นี่ แบบนี้นะผมเก็บไว้ให้เนี่ยสวยๆสวยๆทุกบานนะครับ บางบานผมก็ตั้งใจจะเอาเก็บไว้ใช้เองนะครับ ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งอะที่ผมเก็บไว้นะไม่ได้ไม่ได้เอาออกมาจำหน่ายให้ให้เห็นนะครับเมื่อกี้ที่ที่เห็นตอนแรกน่ะคือโต๊ะหน้างานผมนะครับ บางทีก็ใช้โต๊ะนั้นเอาไว้ชมไว้ดูวัตถุมงคลอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เป็นโต๊ะที่เอาไว้สำหรับไลฟ์สดด้วยนะครับใน TikTok อ่ะที่ผมเคยบอกท่านผู้ชมไว้นะครับ เอาแล้วท่านผู้ชมพูดกันมา คุยกันมาได้สักระยะแล้วนะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่อย่าลืมครับถ้าท่านบอกว่าอยากได้เนื้อหายังไงนะครับไปชมในคลิปแรกเลยคลิปนี้ผมเอามาให้รับชมกันไว้เท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมเดินทางไปงานประกวดพระเครื่องแล้วนะครับยังไง ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตลอดนะผมขึ้น ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ตลอดนะครับยังไงก็ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ มามาพูดมาคุยกันนะของมีจำนวนเท่านี้แหละครับนานวันมันหมดไปแล้วผมก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนมาให้แล้วนะท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากได้ ไอ ดี ไลน์ ครับปูพระเครื่อง ยินดีรับประกันพระแท้ให้ทุกท่านนะครับดูแลเอาใจใส่เหมือนท่านเป็นญาติมิตรผมอีกหนึ่งคนเอาแล้ววันนี้ไปแล้วครับผมเท่านี้ก่อนนะครับเรื่องราวของรูปถ่ายนะครับหลังฉากตะวันของพิธีจตุรพิธพรชัยเสาห้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามแห่งวัดรัตนชัยหรือว่าวัดจีนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับวันนี้ปูพระเครื่องกราบสวัสดีครับ